ส่งเสริม เพิ่มเติม สร้างให้มี สามประโยคนี้ละค่ะ ที่คุณครูจะต้องทำให้เกิดขึ้นในตัวของคุณครูเองนะคะ เพราะนอกจากที่คุณครูจะไม่หยุดการเรียนรู้แล้ว สามประโยคนี้ที่คุณครูจะต้องขยายให้เกิดขึ้นในตัวเอง และเมื่อคุณครูทำกับตัวของคุณครูเองแล้ว มันก็ง่ายมากที่คุณครูจะส่งมอบ สามประโยค สามข้อความนี้ให้กับเด็กๆ ขยายต่อในตัวของเด็กๆนะคะ ส่งเสริมหมายความว่า สิ่งที่เด็กเขามีอยู่แล้ว เขาเลิศอยู่แล้ว เขาเก่งอยู่แล้ว ให้เด็กเขารู้สึกมั่นใจมั่นคงมากขึ้นในสิ่งที่เขาดีเขาเด่นเขาเลิศอยู่แล้วนะคะ เพิ่มเติมหมายความว่าพฤติกรรมใดที่เด็กเขามีอยู่แล้วนิดหน่อย คุณครูก็เพิ่มเสริม เติมเข้าไปให้มันล้นให้มันเต็มนะคะ เช่นยกยอเด็กๆ ชื่นชมเด็กๆเยอะๆ ให้เขามั่นคงในพฤติกรรมนั้น พฤติกรรมดีๆนะคะ และสร้างให้มีหมายความว่าสิ่งไหนพฤติกรรมไหนที่เด็กยังไม่มี สร้างขึ้นมา ให้เกิดขึ้นในตัวของเด็กๆนะคะ สามประโยคนี้ สามประโยคนี้ส่งเสริม เพิ่มเติม สร้างให้มี ผ่านตัวคุณครู และไปขยายต่อที่เด็กของคุณครูเอง แล้วคุณครูจะสอนง่ายมากเลย อะไรที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณครูแล้ว มันจะออกมาผ่านไอเดียของคุณครูอย่างเป็นธรรมชาติ วันนี้ครูชินะมาฝากให้คิดนำไปปรับประยุกต์ใช้กับตัวคุณครูและประยุกต์ใช้กับเด็กของคุณครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักทุกคนด้วยหัวใจค่ะ